อ่าแล้ว
ขึ้นมา
ไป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 เดินเออ
อ่า
เอา
นี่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 
ของคุณโจ้ของคุณโจ้ของคุณโจ้
โจ้โจ้โจ้
เบอร์หก
เบอร์หก
เบอร์หกเบอร์หก
เบอร์หกเบอร์หกใครวะ ของคุณธนาชมนะครับ
อะ
เอ้
ธนาธนา
โอ้
ยเอ้
ชม คุณ
ย
โอ้
ธนาชมต้องให้เออ
คุณโจ้เอ้าเอาของคุณโจ้
เอารับรับก่อนรับก่อนรับก่อน
รับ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 อ่า
อ๋อ รับแล้วเราให้พี่
คุณโจ้คุณโจ้คุณโจ้เอาไปนะ
เออ เออเยี่ยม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 ต่อไปใครอ่ะ
เออ เออธนาชมไงแกไง
ธนาชมต้องเปิดแล้ว
โอ้
โอ้
ไอ้เต้นเต้นเดี๋ยวเต้นโชว์หน่อย
เราดาวซ่า
น้องตายน้องตายน้อง
ไม่เอา
เบอร์อะไรไม่รู้ดูก่อน
ไม่เอานะ
น้องตายน้องตาย
เอาเบอร์อะไรเบอร์อะไร
โอ้พับยากแท้
โอ้ยกูว่าไม่ใช่แล้วใหญ่งั้น
เบอร์สิบเอ็ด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 
น้องตายน้องตาย
เอาเบอร์สิบเอ็ดเบอร์สิบเอ็ดเบอร์สิบ
ของใคร
อ้าวของผมเหรอ
เอ็ด
อ้าว
อ้า
อันนี้ของนิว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 
ว อ้า ว
ได้กันเอง
ได้กันเอง
เอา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 นิวนิวนิวจับ
เอ๊ะ
ตอนนี้จับ
ปับปับปับ
เลขที่ออก ได้แก่
เฮ้ย
ได้ของตัวเองหรือเปล่า
เลขเลขเจ็ด
เลขเจ็ดครับเลขเจ็ด
ถามใครวะ
เจ็ดเนี่ยไง
ของผม
อ้า
มอบมอบปากกามอบปากกา
ว
คือคนนอกครับขอนิด
มอบ
เลขสี่
เดียวด้วยวันนี้
อ่าครับเรียบร้อย
เอาปากกา
อะไรใหญ่สุดอ่ะ
แต่นี่ใหญ่สุดเนี่ยจากใจ
เอาออกเลย
เบอร์อะไรวะ เบอร์อะไรวะ เบอร์สามเบอร์สามปากกาให้แกไป
อันนี้ของนิว เบอร์ห้า
เอาเบอร์ห้า
ของป้ายของ
ของใคร
ถ้าของไฟจัง
ป้ายของป้ายของป้ายของป้าย
อ๋อของฝ้ายอ่าของฝ้าย
น็อตเป็นของฝาเว้ย
เดี๋ยวเกี่ยวป้ายแล้วให้น็อต
อ้าว
อ๋อโอเคโอเค
น็อตน็อต
อ้าวของฝ้ายครับของฝ้าย
รับไปแล้ว
หน่อยให้น็อตต่อแล้วกัน
อ่า
อ่ะ
อ่าน็อตอันนี้ของน็อตเองอันนี้ของในในน็อตเองนะ
น้องป้ายรับไปแล้ว อ่านี่ของไอ้น็อตเอง
อะไรดี
โอ้โอ้โอ้
โอ้โอ้
โอ้
ไม่คนเยอะมาก
โอ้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 
โอ้
เบอร์สาม
อะไรวะ
ไอ้น็อต
กองใหญ่กองใหญ่
ไอ้ของข้าใส่ข้าใส่โอ้
มาม่าเต็มลัง
โอ้
มามาเลย
มาม่าเต็ม
อ้าวมาสายจับมาสายจับ
วิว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 แต่น็อตเบอร์อะไรวะ
เหลืออะไรวะ อยากได้ของไอ้น็อตอ่ะ
ว้าวของพิติได้ของตัวเองว่ะ
เออว่ะ
เอ
Sexy lady
อ
อ้าวเบอร์สิบ
เบอร์สิบ
อ้าวของน็อต
ได้อะไรล็อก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 ไป
เออ
ผมเล่นมาผมตั้งใจให้พี่มากเลย
เฮ้ยจริงเปล่า
ไอ้
เอาเอาเอามอบดิมอบดิมอบดิเออ
มาว่าก่อนสองว่า
เออ
โอ้
เอ๊ะเหมือนมีนอกมีในนะเนี่ย
เออมีนอกมีใน
เอาใครวะใคร
อ้าวเหลือใครเนี่ย
ใครยังไม่จับ
ฉันยัง
อ่าคุณมนต์จับคุณมนต์จับคุณมนต์จับ
ดีแล้วติ
อ่ะแล้วทำไมพี่สายไม่จับอ่ะ
พี่สายจับแล้วไง
ไม่จับจับได้ของไอ้น็อตไงแล้วไอ้น็อตมัน
อะไรน็อตไม่จับอ่ะ
น็อตมันได้แล้ว
น็อตจับได้แล้ว
อ้าว
น็อตได้ของผมไปไง
เออ
อ้าว
เออ
พี่มันแอบทำโพย
ยังไงวะเนี่ย
ยังไง
คนมันเยอะเกิน
ต้องโทษที่หัวหน้าเลยเนี่ย
เอาคุณมนต์เลขอะไรเลขอะไร
เลขอะไรดีอ่ะ
สี่สี่
เบอร์สองเบอร์สองใครวะ
ของตัวเองหรือเปล่า
เอาของพี่เตี๋ย
โอ้โห
โอ้
ย
มามามา
เฉพาะกระดาษนี่ร้อยห้าสิบเฉพาะกระดาษร้อยห้าสิบข้างในกาวอีกหนึ่งกระป๋องห้าสิบบาท
ไปแปะปลามันนะ
แบบปะอันนี้นี่นี่
เออ
อันนี้
เอาเกียร์ติ
อย่าบอกว่าได้ของคุณมนต์นะ
อันนี้เหลือเหลือกี่ชิ้น
มันเหลืออยู่แค่นั้นแหละ
ของผมมีสอง
สามชิ้น
เหลือของใส่
ชิ้นนะ
อ่าอ๋อของ
จัง
นิ้วฝากมาเล่นด้วย
ลุ้นดิลุ้นดิ
อะไรวะ เยอะใหญ่รู้ละเบอร์
เบอร์สอ
เบอร์สอง
งสอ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 ง
อ้าวเฮ้ย
สิบสอง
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 สิบสองอ่ะ
สองของใคร
เอาของนิว
ของ
เอ
ของผมอันนี้
ใช่ไหม
อ
อ้า
ของผม
เอาของไอ้มดของไอ้มด
ว ขอบคุณคร
ครั
บ
บอ่า
เอาไอ้มด จับ
อ้าวเฮ้ย มันเหลือแค่พี่พีกับไซ
มันเหลือแค่ กี่อัน
จัง อ๋อเหลือแต่ของแอดมินนี่หว่า
สามอัน
ขอให้ได้สี ขอให้ได้สีเหมือนกัน
เออ
มันเหลือแต่ของแอดมินอะทำไมเป็นอย่างนั้น
เฮ้ยอย่ามือสั่นเดี๋ยวเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
จะกินเบียร์ปะเนี่ย
เฮ้ย เลขอะไรเนี่ยเก้าหรือหกเนี่ย
เก้าเก้าเพราะหกหมดไปแล้ว
เก้านะ
เก้าเก้านี่เก้าเก้าของใครวะ
อ้าว
อ้าวแล้วนี่จับแทนใครเนี่ย
ก็ไม่ของของเขาเอง
อ๋อของ
เออเขาตอบก่อน
ของพี่พีพี่พี
พี่สายยืนยันพี่
อ่านี่เอา อ่ะ
ยืนยันยืนยัน
อยากให้รู้
ใครอ่ะ
อ่าใครจับนี่เนี่ยโอ
ขอให้เธอ
เมา
้
จดจำไว้
เออ เธออยู่ในใจฉั
หมดแล้วเหรอ
เอาเดี๋ยวใคร
น
เอาพี่คุณพี่คุณพี่คุณพี่
บีบี
มันไม่เหลือของโมเนี่ยของทราย
ก็ยืนยันยืนยัน
พี่พีมันไม่ของโมเนี่ยของทรายนะคะ
จะรักเธอต่อไปจำจนตายเป็นไปยังไงไม่หวั่นเลย
อ้าวพี่พีได้ของมน
อ้าวแล้ว
เฮ้ย
อ้าวคุณพีได้ของคุณมอน
เอ้า แล้วทรายมันจะได้ใครอ่ะ
เอาอ่ะ ไม่ได้ดิ
เฮ้ยมันไม่ได้
อ้าว
มันต้อง มันต้องเปลี่ยนแล้ว
ไม่ได้มันต้องสลับกันเลย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
มันต้องสลับกันเลย
เอาใหม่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 อีกทีหนึ่ง
เตะตามแล้ว
ไม่ต้องอีกทีแล้ว มันเหลืออยู่สองอัน
ไม่ต้องขยับแล้ว
เดียว
ไปเลย
เออ
ไม่เนี่ยพี่พีนะ
อ้าว คุณทรายเอาไปให้คุณพี
ได้ของคุณทราย
เออ
และ
เออ
ของคุณพีได้ของคุณมน
เอา เอา
อ้า
เอ อ
เอ๊ะ มันใช่เหรอ
เฮ้ยไม่ใช่
มันไม่ใช่ดิ
สายเลยของคุณมนต์
มันเหลืออีกสองอันครับ
ซ้ายเรื่องได้ของมอนแล้วพี่
อ่า
ต้องได้ของซ้าย
อ่าทรายเอาใหม่
เออ
เออ
เอาใหม่ทรายได้ของมน
เออ
งง
แล้วโอ้ยกูงง
คุณพี่พี่
ไม่ไม่
พี่ได้ของซ้าย
แกไม่ได้กินเลยแกได้กินเบียร์ผมกิน
อ้าวจบแล้วจบแล้วจบแล้ว โอ
เอ้ยเอาตัวเว้ย
้
การประสบความสำเร็จ
เว้ย
สิบกว่าคนมาหกคนไอ้เจ็ดคนประสบความสำเร็จมากเลยครับ
เอออาจนจน
ทีที่แล้วไปการไปสิบ
เออ
น้ำตาไหล
เอาละพอละ
อันนี้จากกรุงเทพมาเจ็ด
หมดแล้วกูหมดแล้วกูหมดแล้ว
ชิ ว
บอกให้คน
แค่
จะช้ำเป็นตายเป็นไป
เขาเห็นแล้วไหมน็อต
ยังไงไม่หวั่นเล
ไม่เห็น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 
ย
นี่ลงทุนกระดาษห่อเลยเหรอ
จะคอยดูแลนะเธอ
เฮ้ยมันสตีฟจ็อบส์นี่
รักเราเป็น
เฮ้ยสตีฟจ็อบส์โอ้โห
เพื่อนรักสตีฟจ็อบส์เพื่อนรัก
สตีฟจ็อบส์โอ
เฮ้ยของดีของดี
้
ของดี
โอ้โห มันของแพงนี่หว่า
พอเห็นว่าพี่ปวดปากมากผมเลยตั้งใจ
เออ เอ้ยแกจะได้รู้สึกถึงตำนานเลยเนี่ย
แต่กูไม่ชอบมันนะ
ไอ้น็อต
ใช้ใช้ซัมซุง
ทีหลังซื้อซีดีให้
เออ
มึงรู้ว่าลูกพี่มึงขี้เกียจขนาดไหน ซื้อซีดีเถอะแกยังได้ฟังในรถผมเห็นแกบ่นด่าตลอด
อ้าวเปิดเปิดเปิดไล่เปิดไล่เปิด
เปิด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 ของพี่
อ่ะเปิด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 
ไอ้นี่กลับไปให้แฟนเปิดได้อ่ะกลับไปให้แฟนเปิด
อันนี้ของนิวของนิว ของผมรู้แล้วไปเมาส์ไง
น้ำตาไหลเลยสตีฟจ็อบส์
ทำไมวะ
กำลังแกะของพี่ตีอยู่
ทำไมวะ
กระดาษร้อยล้านแกะออกมา
เฮ้ย กระดาษตั้งร้อยห้าสิบเฮ้ย
ขอยืนยันยืนยันที่จะรักเธอต่อไป
แลกกับผม เฮ้ยสตีฟจ็อบส์ก็ดีดิ
ที่ช้ำจะตายเป็นไปยังไงไม่หวั่นเลย
จะคอยดูแลและเธอ
เอาได้นมผง
ไม่รักเราเป็นเหมือนเคยวันที่ล่วงเล
วันที่ล่วงเลย
ร้อยหนึ่งได้เหรอเนี่ย
ย ไม่เคยเปลี่ยน
ร้อยหนึ่งได้เหรอ
เฮ้ย ได้ดิ
โอ้ย
ได้เหรอ
เฮ้ยหลายร้อยหลายร้อยหลายร้อย
ของจีนแดง
อะไรอ่ะเออน่ารักอ่ะ
โอ้สวยสวยสวย
เฮ้ยไปเสียบไฟได้ไปเสียบไฟเสียบไฟสวยเลยสวยเลย
เป็นไปเป็นไป
เอาไปเสียบไฟดู
ยังไง ไม่หวั่นเล
เฮ้ยจริงดีเป็นไฟด้วยเหรอ
อ่าแน่นอน
ย
แกะก่อนแกะก่อน
ไม่ทำให้รักเราเป็นเหมือนเคยพี่ตั้งใจบอกมาเลยนะชุดเนี้ย
น็อตมันยังค้างอยู่เลย
ไอ้ไอ้นี่ต้องหิ้วไปทำงานด้วย
หน้ามากเลยอ่ะ
หน้ามันโหดโหดๆมาก
เออ
บอกหน้าเข้ากับเสื้อด้วยนะ
เฮ้ยเสื้อสีเหลือง
โอ้โห
คือ
แมน
คือพอ
โอ
แล้ว
ผมได้ได้ของจากน็อตก็สมหน้าแล้วที่มันได้ของจากผม
้ เอาสักดาได้ไหมสักดา
อันนี้อันนี้อันนี้ของนิวอะของนิวของนิว
แล้วสองอันเนี้ย
น่ารักน่ารัก
อันนี้ไม่เหลือผู้ชายได้เลย
เออ
โอ้
เอ้า
ผ้าคนหนูผ้าคนหนู
เสื้อด้วยอ่ะ เฮ้ย อะไรเนี่ยนี่แก
โห
เฮ้ยสเตซี่
สัก
เฮ้ยสติ๊ก
สเตซี่
มันซื้อมาให้ตายดีกว่า
น้องทราย เฮ้ย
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 เอ้ยเฮ้ย
เอาสำคัญสำคัญสำคัญ ของใครอ่ะผ้าขนหนูอ่ะ
เฮ้ยนี่นี่มันแค่กล่องห่อนะเว้ยนะ
โอ้ย
เฮ้ยนี่มันแค่กล่อง้ห่อเงี้ย
โอ ย โอ้ย
นี่มันแค่กล่องห่อนะเว้ย
เบอร์อะไรนะเบอร์อะไรนะเบอร์อะไรเบอร์อะไร
เฮ้ย
โอ้
หนึ่ง
โอ้
หนึ่งห้า
อะไรอะอะไร
อ้าวลืมซื้อซองมา
อะไร กองเปล่าโอ้กองเปล่าโอ้
เฮ้ยนี่บอกแล้วนี่มัน
ย
เอาให้ลืมใส่ของมานี่ว่า
โอ้ย
ร้อยหนึงนี่มันโอ้โห
โอ
ได้กล่องได้
ว่า
้
แต่กล่อง
ใส่ใจมา
นี่ผมคิดถึงบ้านผมเลย เหมือนกินติดข้าวเหนียว
น้ำตาร่วงเลย
เฮ้ยแล้วแกไม่ใส่ข้าวเหนียวมาใส่ให้สักห้าสิบบาทวะ
มันเสีย
โอ้มีไฟแล้วมีไฟแล้วมีไฟแล้ว
เฮ้ยคนรออ่ะคนรอ
มันติดไฟแล้ว
เออ
ราคาไม่แก่นะพี่ ราคาไม่แก่
เอาเขาไม่แกะให้เหรอบอกให้แกะ.